ชื่ออะไรนะ ภูมิ
อ๋อ ภูมิเนาะ
เดี๋ยวแคปไปให้
อันนี้ภูมิเนาะ อันนี้ใคร
ไวเปอร์
อะไรนะ
ไวเปอร์ครับ
ไปเปอร์ใช่ป่ะ
ไปเปอร์
ใช่ครับ
หามาอย่างเอามือถือมาเลยแหละง่ายด้วย
นี่เหรอ
เครื่องหนึ่งหาอีกเครื่อง
เอาเลย นึกว่าอยู่ค่ายของอะไรนะ ของพี่คริสนะของ EXN
ไม่เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานของแบบค้าค่าย
อ๋อไม่ใช่เหรอลูกนึกว่ามานึกว่ามาค่ายของอะไรนะ ของพี่คริส
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอลูกอ๋ออยู่คนละค่ายเหรอ
ไม่เขามาจากค่ายค่ายอะไรไม่รู้
ค่ายอะไรไม่รู้เออ อะไรเนาะเนสเนสใช่ป่ะเซนเซนใช่ป่ะ โอเค
เซนเซนเหรอ
ลูกอืม
อืม
เรียบร้อยแล้วลูก
ดีนะรีบกลับบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับหารถกลับยากเส้นเนี้ยไม่เคลียร์เขาพูดว่าชลา
ไม่ เคลียร์เคลียร์เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
เขาพูดว่าชลา
อันนี้น่ารัก อันนี้รอเรือ อันนี้ อันนี้อันนี้
น่ารักซับ
อันนี้รอเรืออันนี้
ไม่อันเนี้ยรอลิง
เลยเหรอ
เออเออ
น่ารักเวอร์น่ารักสุดๆ
ฟุกิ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 
ไปเอฟ
น่ากลัวมาก
เจ็ดสิบแปดลำดับที่เจ็ดสิบแปด
มันมี
ของแทยองแต่ยังไม่เต้นเลยชิคชิหัว
เอาจริงๆแค่แค่น้องชายเนี้ยเล่นได้ แต่ก็ยังไม่เต้น
แค่น้องชายแค่น้องชาย
อ๋อแค่น้องชายนี่หรอ
เอ้ยไม่ใช่แค่น้องชายไอ้แค่ไหนแค่นั้น
อ๋อโอเคให้ได้แค่ไหนก็เป็นได้
ไม่ใช่ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยงงอยู่
อืม
ไม่จบ
จบพี่ถึงพี่
สุด
ไม่ นี่ดูเขาเต้นเขาเต้นแหลมแรงมาก
กินมีอัพใช่ไหม
เต้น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 
ฉันเต้นไม่ได้
ลากมาเหรอ
เพลงมากมา
อืม
ลากอ่ะ
ไม่ใช่คล้ายเพลงผมเลย
งั้น
ทำไมอ่ะเต้นอย่างนี้ขอเพียงแค่เธอได้
ไม่ใช่เพลงหมอลำ
pick me up up up
ปกติแกป๊อป
เก็บบอกก็ไม่
เลย
ใช่จ่า
อะไรนะ
ไก่จ๋าเราช่าง
ไก่จะ
เพลงเลย เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เขาเขาเคารพธงชาติมา
เจอแต่คนขายของ
เธอจะเคารพเคารพธงชาติไทยได้ไหม
มีแต่
ไหนลองสิ
ร้องเพลงชาติเลย
มีแต่คนใส่ไก่จ๋าเออเออลองเออลองร้องหน่อย
ไก่จ๋า เราลองไม่เป็นเราเป็นคนทำอะไรไม่เก่ง
อืมเราเลยไม่เก่ง
อะไรนะ
ไม่ไม่งั้นถ้างั้นถ้า
เออเอาสักหน่อยอ่ะเออเอาสักหน่อยไก่จ๋า
ไก่จ๋าที่รู้ไหมว่าเสียงไง
เออ เออ
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
ไม่คือฉันอยากรู้คือ
ไก่จ๋าไก่จ๋า
คือเธอร้องเพลงชาติได้ไหม
ไม่ได้
นั่นไง เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ถามว่าร้องเพลงชาติได้ไหม
ผมเป็น มนุษย์ต่างดาว
ถามลอง
เป็น introvert
แต่ผมเป็น introvert
ไม่ใช่ introvert คือเธอลืมเพลงชาติ
เดี๋ยวก่อนแพ้เสร็จแล้วเหรอลูกฮะ
อ่ะลุกก่อน
ยัง
เขาคือใคร
เอาตื่นหรือยังเนี่ย
แบบ
อันนี้เพิ่งตื่นอันนี้
ฉันเราไม่ได้ เธอเป็นคนพม่าหลบหลบหนีสัญชาติเหรอช่วงนี้คนพม่าเยอะ
โอ้ยบูลลี่เหรอ
ไม่แต่หน้าตาคนพม่าหล่อๆก็มี ทำไม
อันนี้ชมเหรอหรือว่า
ชมตีแต่เอาจริงๆนะพม่าชอบเขาชอบสักลาย แต่เธออย่าสักลายนะ ไม่งั้น ไม่งั้นเธอจะเป็น
ฟังรู้เรื่องปะ
สักลาย สักลายอ่ะรู้จักไหมสักลายอะ
คือเอาจริงถามคุยชอบอ่ะชอบพี่บุ๊ก
อย่าร้องเพลงเศร้า
ร้องเพลงเศร้า
หกเจ็ด
ไม่เจ็ดสองแปด
เฮ้ย
แล้วประเด็นคือ
เออ
เศร้า
งวดหน้าจะออกเลขฟุกหรือเปล่าเนี่ยศูนย์เจ็ดแปด
นี่ออกเลขแบมแบมเปล่า
ไม่ ออกขนาดขนาดขนาดงวดปีที่แล้วอะอะไรนะ
ออกเลขแบมแบม
งวดปีที่แล้วสี่เจ็ดแปดนะ มันจะศูนย์เจ็ดแปดไหมเนี่ยงวดนี้
ออกเลขแบมแบม
ถ้าศูนย์เจ็ดแปดนี่คือ
ไม่แล้วเลขแล้วแล้วเป็นเลขเจ็ดเก้าไม่ได้นะ
แล้วหน้าแล้วหน้าพี่เขาวีนมา ง่วง
วันเกิดฉันไงเลขวันเกิดฉัน
ทำหน้านิ่งๆเฉยๆหน้านิ่ง
ไม่คือเลขวันเกิดฉันไงสองแปด
ไม่ปกติหน้าเป็นงี้
ฟุกถ้าวันหน้าออกศูนย์
กลายเป็นใบหวยไปแล้วตอนนี้
ไม่คือฉันเคืองอะไรไหม
เป็นเจ้าพ่อฟุกแล้วค่ะ
ฉันเคืองอะไรไหมฟุก คือเลขมันเป็นเลขวันเกิดฉันด้วยไง แล้วไม่แล้วคนแล้วพี่ต้นก็มาบอกทำไมมึงไม่ให้กูเลขกูมันเลขอั้นมากเลยนะสองแปดอ่ะเจ็ดเจ็ดสองแปดยิ่งก็ยิ่งอั้นน่ะมีแต่เลขอั้นน่ะ แล้วไปดูตามแผงหวยก็ไม่มีเลยนะ
เฮ้ย
อะไรนะ
วันหวยออกเลขเลขอีสองแปดหายไปแล้ว
อ่าใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วอย่าเอาไปด้วยจ้ะ
พี่เก็บไปแล้ว
อย่าเอาไปด้วย
พี่เก็บไปแล้ว
อย่า
สองแปดอ่ะ เป็นเลขแบบ เลขมงคลมากเลย เลขวันเกิดฉันด้วยในปีนี้ของแปด
ไปกาล่าวิมานหนามไหมฟุก
ว้า ย
ไม่
ทำไมเหรอเธอไม่อยากไป เพราะว่ามันไกลจบ
ไม่ไกล
มันก็ติดติดกับสยามปะ
มันก็ติดติดกับสยาม
ใช่ไหม
ไม่บ่นบ่นให้นางฟังเฉยๆ
ไม่ปกติอะไรนะ เวลาเห็นเวลามีงานกาล่าอะไรต่าง
คือฟูฟุกี้เขาไม่เขาไม่ได้อยากไป เพราะว่ามันเป็นหนังมีกระแสแล้วมันไกล เพราะว่ามันไม่มีค่อยมีใครอยากไปดู ไปไหมล่ะวิมานพลอยอะเรื่องใหม่ล่าสุดกูเขียนเอง
พี่พูดไป
จริงๆอะตอนแรกฉันก็เรียกพี่ฉันก็เรียกเขาว่าพี่นะฉันฉันติดเรียกว่ายายฟุกยายฟุกยายฟุกตลอดเลยแต่ขอโทษนะ คนชื่อฟุกอายุยี่สิบห้าฉันก็เรียกว่ามึงมาแล้ว และเธอยี่สิบสี่จะเหลือเหรอฉันก็เรียก
เขาอย่ามาเรียกเขาว่ามึงไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรียกฟุกเฉยๆเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
อะไร ก็ห้ามเรียกว่าพี่ ดู ดูแก่
ก็มันก็ต้องเป็นไปตามอายุไหมล่ะ
นี่ อันเนี้ยมึงต้องเรียกเขาว่าพี่ถูกแล้วค่ะ เปิดปีเดียวกัน
เอ้า ก็เขาเป็นพี่แล้วก็เรียกพี่สิ
เรียกว่าลุงไหมล่ะ ลุงฟุกเหรอ
อะไรครับ
เราดูหน้าพี่บุ๊กเรียกลุงฟุกดูหน้าเขาก่อน
ลุง
ดูหน้าเขาก่อน
ลุง
แล้วลุงไม่โกนหนวดด้วยเนี่ยลุง
โกนแล้ว
อ่ะไม่โกนจริง
จริงเหรอมัน
โกนแล้วแต่ว่ามันแบบมันเป็นตอแล้วมันโกนไม่ออก
อ๋อ
ถ้าโกนอีกทีคือกดอีกนิดนึงคือเลือดออกแล้ว คือไปทั้งเลือดทั้งหนังทั้งทั้งขนเลย
ไม่นะว่าเธอไปเลเซอร์เพราะฉันก็คือ
เขาชอบโกนมากกว่าหรือเปล่า อาจจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ยี่ห้าบางคนนะ บางคนแก่กว่าแก่กว่าพี่แค่ปีเดียวหืมหนวดเต็มเลย เนี่ยฉันก็มีหนวดเนี่ยมีเหนียงเลยเนี่ยคนมีเหนียงแล้วเนี่ย
เออเนี่ยบูลลี่พี่หนูทำไมอ่ะ
ไม่ใช่บูลลี่ เธอไม่มีเหนียงอะเธอแบบฉันไหมล่ะฉันมีเหนียงแล้วเนี่ยฉัน
มีเหมือนกันเนี่ยมันมี
มีเหนียงเขาเปล่าเนี่ยเนี่ย
โอ้เจ็ดสิบแปด
อีกนานอันนี้นี่นี่มาแล้วแต่
เดทแคสไปแล้ว
อันนี้มาตั้งนานแล้ว
เขาให้เอ่อ
ชื่อเอาใครเสร็จแล้ว
ความความสามารถแหละว่าเรามีอะไรบ้างนาน
แสดงความสามารถเป็นอะไรคะ
acting ค่ะ แล้วก็ร้องเพลง
ไปเข้าไป
เข้าอะไรฮุก
เพลงเธอยัง
ฮุกฮุก
สเปจี้เลยดิ
เลยจ้ะ
เธอยังคิดถึงฉัน
ฉันส่ง
เจ็ดคำ
ก็ลองไปเลยอ่ะเอาเพลงแบบว่าที่เราเคยร้องในอะไรคาราโอเกะ
เออใช่ลองไปเลย
ไก่จ๋า
มีพี่คนหนึ่งอยู่ GMMTV เขายังบอกว่าขอเปิดนะแป๊บหนึ่งเลย
อันนี้มาที่มาร้องอะ
อ๋อ
ว่ามาให้
เฮียดิ ทำไมมีแต่คนร้องเพลงแก่ๆอุ้ย
ทำไม
เฮ้ย
อุ้ย
แรงนะฮะ
แล้วดูด้วยมีมีกี่ตีนดูนะ
เอาไม้มาฟาดเลยดีกว่าพูดไม่รู้เรื่อง
มา
เราเล่นเราเล่น
มาพวกเราสามคนจีบคนเดียวไหม
เราเล่น
เอาเร็วเอาเร็ว
เพลงดักแก่แล้วทำไมอ่ะ กูแก่แล้วทำไมอ่ะ ฉันฉันฉันฟังเพลงแก่กว่าแก่กว่าฟุยฟุกอ่ะทำไมอ่ะฮะ
ฟังเพลงอะไรแก่กว่า
อีก็
โอ้ยโอ้พี่บุ๊กอยู่เลย
ฉันก็เป็นเหมือนเธอแหละ
โอ้ขนาดตอนเนี้ย
คือคือจะต่อยฉันกี่โมงก่อน เตะขอโทษนะ
กลัวพี่บุ๊กจะทุบสุดๆอืม
มึงเตะหน้ากูเลยก็ได้ พี่เตะหน้าหนูเลยก็ได้นะ
เตะเขาบอกเขาบอกไอเตะได้เลยเอาสิเตะเลย
เลย
อันนี้เจอปีเดียว แต่ตอนนั้นก็ยังกลัวอยู่
อุ้ยคุณต้นนั้นว่าหายไปไหนวะ
แต่พอ
ไปเข้า
ไป
คุยจริงๆก็น่ารัก
ห้องน้ำชั้นสามมา ไม่มีอะไรเลย
แบบเป็นคนชื่อสองพยางค์
ตอนเดี๋ยวก่อนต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 อนสูงเท่าเท่ากันปะ
ไม่พี่ชายสูงเท่าไหร่ก่อน
สูงร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
ใกล้ๆกัน
สามเซน
ห่างกันใกล้ๆกัน
นี่ขนาดเสริมส้นมาแล้ว
ส้นค่ะ
เพราะว่า
อ๋อเขาแค่ทีละห้าคนใช่ป่ะเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าฉัน
ห้าอ๋อเรียงลำดับตามนี้เลยไหมห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองก็คือเรียงไปเรื่อยๆหรือว่ายังไงลูก
ฉันฉันเตี้ยอยู่แล้ว
ใช่ครับ เรียงจากสี่สิบหกขึ้นมาถึงห้าสิบครับ
อ๋อ
เอาก็เมื่อกี้เขาเรียกอยู่
อืม
46 50 เข้าไป
แต่เขาก็ cast เร็วเหมือนมาตั้งแต่กี่โมงลูกครับ
ผมมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
เที่ยงใช่ไหม
สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวก่อนตอนสิบเอ็ดโมงตอนที่เราเข้ามา cast เนี่ยมีคนเข้ามา cast เยอะหรือยัง
แค่เขย่าดี อืม มึงหลบไปมึงหน้าบูดใส่เขา
อ้าว ฉันไม่ได้นั่งสูตร
ฉันจะลง
เธอฉันเรียกเขาคนแรก
อืม
ฉันเรียกเขาคนแรก
จริงหรือเปล่า
จริง ไม่เชื่อถามเขาสิ
ใช่เขาเรียกคนแรกเลยเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นเขาน่ารักก็
อันนี้เขาเรียกคนแรกเหมือน
ไม่
เลยเรียก
กันเขาบอกแล้ว
เห็นเขาน่ารักก็เลยเรียก
เขาบอกเขาเรียกคนแรก
แหมมึงอะแก่กว่าเขานิดสองนิดไม่ได้หรอก
เขาแก่กว่าฉัน
นิดสองนิดแต่ระวังอัมพาตตามที่มึงพูดด้วยแล้วกัน
เขาบูลลี่
มาคนเดียวใช่ไหม
ไม่
มากับเพื่อนครับ
ออกมากับกลุ่มเพื่อนคนเมื่อกี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับเพื่อนเซตเมื่อกี้ที่เข้ามา
เพื่อนมากันกี่คน
วันนี้มากันห้าคนครับ
ห้าคน
มาเยอะอยู่นะมาเยอะเนาะ
ไม่จัดการอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับ เหมือนอาจารย์บอกว่าถ้าเขาเปิดแคสอะไรก็ลองให้ไปลองดูจะได้มีประสบการณ์ส่วนล่างครับ
เรียนมไหนอะ
ไปบ้านเขาอีกแล้ว
เนี่ยหลักตบเลย
นี่จ้าง
แต่ว่าเพื่อนเขาเสร็จทีหลังใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เพื่อ เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์
นี่นี่นี่เขาเป็นเดี๋ยวเนี่ย
แล้วเขาก็ยืนเขินค่ะ
เนี่ยเขาจะเป็นผัวฉันเราเล่น
เออ
ฉันฉันไม่เอาเด็กเกินไป เพราะว่าฉันกลัวเขาจะ
น่า
เขาถาม
เป็นอะไรมา
กลัวมา
เขาถามอะไรบ้างในการในการ
ก
cast ในครั้งนี้
มึง
เขา
นี่เป็น
ไปสิ
อุ้ยไม่
ไปสิ
แค่แนะนำตัวก็
ชิวๆ
ไปไป
แล้วแต่ว่า
ไปไป
อันนี้เพื่อนเราด้วยป่ะข้างหลังเนี่ยใช่ป่ะอันนี้ไงเจ้าแบงค์เนี่ย